สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับใบบัวเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะใบบัวมารีวิวรถนะคะ ในช่องของรถยนต์มือสองคัดเกรดกับเซลล์ใบบัวอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะใบบัวก็อยู่ที่เดิมบริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ วันนี้ค่ะใบบัวได้รถสวยๆมารีวิวให้กับลูกค้าทุกท่านชมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่แวะเข้ามาชม คลิปของใบบัวนะคะทั้งลูกค้าที่ติดตามอยู่หรือว่าเป็นลูกค้านะคะ ที่เข้ามาชมใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับชมการแจ้งเตือนรถรีวิวในครั้งต่อไปของใบบัวด้วยนะคะ วันนี้ได้รถรุ่น TOYOTA CAMRY นะคะ 2.0G ปี 2017 ไปเลย บอกเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นโฉม Minor Change เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าขาเป็นสีเทาสวยๆแบบนี้เลย สีตรงตามในเล่มไม่มีกลับสีนะคะ สีสวยงามมากนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคัน ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ตัดแต่งตัวถังกอเลขไมล์แล้วก็รถไม่มีน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนค่ะลูกค้า รถเราคัดเกรดเข้ามาเรียบร้อยแล้วค่ะ บอกเลยว่าลูกค้าออกรถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เข้ามาออกรถกับใบบัวเนี่ยคุ้มมากเลย ขับรถใช้งานได้เลยไม่ต้องแต่งเติมอะไรเพิ่มแล้วค่ะสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเลขไมล์ขับไปแล้วน้อยมากๆค่ะลูกค้า อยู่ที่ 60,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง ราคานะคะ ป้ายแดงเขาตั้งขายณตอนนั้นนะคะ อยู่ที่ 1,399,000 บาท แต่วันนี้นะคะ เพชรยนต์นำเข้ามาจัดจำหน่ายอยู่ที่ 769,000 บาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้า ได้เลขไมล์น้อยด้วยนะคะ แถมราคานะคะ ถูกกว่าป้ายแดงเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะลูกค้านะ บอกเลยท่านใดสนใจต้องรีบติดต่อค่ะ เข้ามาหาใบบัวได้เลย ที่เบอร์ในคลิปนี้นะ 0902469680 นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ค่ะลูกค้าขาทักเข้ามาพูดคุยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ออกได้จริงทุกอาชีพติดแบ็คลิสต์ติดแท็กซิ่งก็สามารถออกได้นะคะ เพียงมีเอกสารและรายได้อาชีพชัดเจน สามารถตรวจสอบได้เท่านั้นเอง ติดต่อเข้ามาหาใบบัวได้เลย ท่านใดอยากมีรถใช้นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ คันนี้นะคะที่เราเนี่ยบริษัทเราเนี่ยคัดรถเข้ามาเนี่ยรถมาไวไปไวทุกคันเลย ใครมาก่อนได้ก่อนนะลูกค้านะบอกเลย รีบโอนจองเขาเป็นล็อกรถไว้เป็นของตัวเองก่อนได้นะลูกค้านะบอกเลยค่ะ วันนี้เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวพาชมรายละเอียดทั้งภายนอกและภายในกันเลยนะคะ ด้านหน้าของ Camry ตัวนี้นะ1เป็น 2.0G นะคันนี้เป็นโฉม minor change เนี่ยด้านหน้าเนี่ยตัวโคมไฟด้านหน้าเนี่ยเขาจะได้เป็นลูกแก้วโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ มีในส่วนของ built-in ไฟเลี้ยวให้ด้วยในโคม ได้ไฟ daytime running light ด้วยนะคะ คันนี้นะคะมีส่วนของไฟสูงเป็นแบบไส้แบบฮาโลเจนด้วยนะ เป็นไส้แบบฮาโลเจนมาให้ด้วยในโคมนะคะ บอกเลยว่าโคมเนี่ยเป็นโคมแท้เดิมนะ โคมไม่มีแตกลายงานนะคะ ไม่มีในส่วนของเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะ บอกเลยว่าสภาพโครงสร้างเดิมแน่นอน ด้านบนก็ได้จะเป็นส่วนคิ้วของโครเมียมมาด้วยนะคะ ลูกค้า คันนี้ได้ในส่วนของไฟ สปอตไลท์มาให้ด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกนั่นเองนะคะ ด้านหน้ากระจังหน้าของเขาถูกออกแบบเป็นส่วนของเส้นโครเมียมนะคะล้อมกับไฟตัดหมอกอยู่แบบนั้นนะคะ กระจังหน้านะคะจะเป็นส่วนของ แถบโครเมียมนะคะ แล้วก็เป็นส่วนของสีเทานะคะ สีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะคะสองเส้นเล็กนะคะ ลูกค้าแล้วก็มีส่วนของโลโก้ด้านหน้านะ เป็นโลโก้แท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ ฝากระโปรงนะคะ ก็ฝากระโปรงเดิมๆ ด้านหน้าเขาให้ในส่วนของเซ็นเซอร์มาให้อีกนะคะ2จุด บอกเลยว่าการขับขี่ปลอดภัยเพิ่มยิ่งขึ้น การกะระยะการจอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะลูกค้าสำหรับมือใหม่ลูกค้าหัดขับเนี่ยก็ไม่ต้องไปกังวลเลยนะคะ ลูกค้าปลอดภัยเลยนะคะทุกการขับขี่เนาะ มาชมกันต่อนะคะ ในส่วนของด้านข้างรถให้ดูกันนะคะ เหลี่ยมสันคมชัดนะคะ รายละเอียดโครงสร้างเดิมค่ะ อันนี้นะคะในส่วนของ ล้อได้เป็นล้อแม็กอลลอยแท้เดิมจากโรงงานนะแม็ก5รูนะคะแม็กไม่มีแต่งสีไม่มีซ่อมนะคะ ไม่มีเก็บงานนะคะอันนี้บอกเลยว่าเป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานแน่นอน คันนี้นะคะได้เป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ ซีรีส์ยางที่ให้มาจะเป็น 215/60 R16 นะคะ เป็นขอบ 16 นั่นเอง ยางได้มาเป็นยางปี 20 นะคะ สัปดาห์ที่ 7 เลย เป็นยางปีใหม่นะคะ ดอกยางใช้อีกได้ยาวๆเลย ดอกยางยังอยู่กันลึกๆกันแบบนี้นะคะ สภาพใช้งานได้ยาวๆเลย ในส่วนของด้านซุ้มล้อนะคะ ด้านในนะคะโช้คเดิมนะคะ จุด โดยรอยแม็กอาร์คนะคะ ยังอยู่ครบเลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าเรียงกันสวยๆ จุดเชื่อมต่อของตัวถังเนี่ยก็เป็นซีลเดิมๆเลยนะคะไปบอกให้ดูกันชัดๆแบบนี้เลยเนาะบอกเลยว่ารถที่เราเนี่ยเป็นรถออกห้างประวัติศูนย์นะคันนี้คือเป็นรถพรีเมียมเกรดพรีเมียมระดับหนึ่งเลยนะรถแบบว่าระดับผู้บริหารใช้งานได้เลย เครื่องยนต์นะคะได้เป็นเครื่องยนต์ VVTi W นะคะลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ใหม่แล้วนะคันนี้ก็คือเขาจะมีในส่วนของ ปุ่มเขาเรียกอะไรอ่ะ เปิดปิดวาล์วทั้ง ID เสียและ ID ได้เลยนะคะ ในส่วนของการเผาไหม้เนี่ยบอกเลยว่าครบกันเลยทีเดียวนะลูกค้าคันนี้ แล้วก็ในส่วนของกระจกนะ กระจกมองข้างจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะคะ เป็นเลี้ยวไฟเลี้ยวกระจกข้างเนาะ ตัวกระจกเนี่ยได้เป็นบานแท้ทั้งคันนะลูกค้านะ ติดฟิล์มให้แล้วรอบคัน จะเป็นในส่วนของขอบกระจกจะเป็นแถบโครเมียมแบบนี้ทั้ง 4 บาน กระจกแท้ดูยังไงนะคะ ยังมีส่วนของโลโก้โตโยต้านะคะ ติดอยู่แบบนี้ทั้ง 4 บานเลยนะคะไปบอกให้ดูกันชัดแบบนี้เลย เล่นในส่วนของแถบโครเมียมนะคะล้อมรอบกระจกแบบนี้ทั้ง 4 บานนะคะ ดีไซน์สวยงามนะ ได้สัญญาณกันขโมยมาแล้วด้วย คันนี้นะคะได้เป็นแบบ smart keyless เรียบร้อยแล้วนะคะ ปุ่มตรงนี้นะ สามารถเวลาแบบถ้าไปบริบทมาเนี่ย มันจะแบบรูปเป็นอย่างนี้นะปลดล็อก ล็อกปลดล็อกได้เลยนะคะ สีก็คือเป็นสีเดียวกับตัวรถตรงนี้แล้วก็เป็นส่วนของแถบโครเมียมนะคะ ใหญ่ๆแบบนี้ทั้ง 4 บานเลยค่ะ บอกเลยว่ารถเนี่ย คันนี้เนี่ยมีการเก็บรายละเอียดมาเรียบร้อยแล้วนะลูกค้านะ บอกเลยว่าเก็บรายละเอียดในที่นี้ก็คือเก็บในส่วนของรอยขนแมวรอยสะเก็ดหินนะคะ เพื่อให้สภาพคงความใช้งานกันได้ยาวๆไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะใบบัวให้ดูกันนะคะ ด้านหลังเขาถูกออกแบบดีไซน์มานะคะ สวยล้ำทันสมัยนะคะ ตัวโคมไฟเนี่ยก็เป็นโคมไฟเดิมๆเลยได้เป็น LED แล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของแถบโครเมียมนะคะ แบบนี้นะคะ ดีไซน์สวยงามไปถึงตรงคิ้วท้ายนะคะ คิ้วด้านท้ายก็เป็นโครเมียมเส้นเล็กๆแบบนี้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าโคมเดิมๆไม่มีแตกลายงานนะคะ ไม่มีแตกร้าวอะไรแต่อย่างใดนะติดตัว D4S นะเครื่องหมาย ตัวหนังสือ 2.0G โลโก้แท้เดิมจากโรงงานนะคะ Camry ยังอยู่กันให้ครบๆแบบนี้เลยนะ ให้ในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยหลังมาถึง 4 จุดเลยนะคะกันชนด้านหลังเนี่ยก็เป็นไฟทับทิมให้อีก 2 ดวง บอกเลยว่าการกะระยะถอยหลังนะคะ ปลอดภัยหายห่วงอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ต้องไปกังวลเลยนะคะสำหรับจอดในที่แคบ หรือว่าที่ มุมอับอะไรเงี้ยลูกค้าไม่ต้องไปกังวลเลย บอกเลยว่าเรามีเซ็นเซอร์ให้ครบๆกันเลยทีเดียว ตอบโจทย์สำหรับลูกค้านะคะ ที่เพิ่งหัดขับหรือว่า ไม่เขาเรียกอะไรแบบว่า ในการกะระยะเนี่ยอาจจะยังไม่แม่นยำหรือท่านที่แบบแม่นยำแล้วก็ตามนะคะ บอกเลยว่าช่วย safety เราได้อีกนะคะ ลูกค้าบอกเลย ให้ดูกันรอบคันกันก่อนเนาะ ให้ดูเลยนะคะ สีเดิมๆทั้งคันสีตรงตามในเล่มด้วยนะคันนี้นะคะบอกเลยได้โครงสร้างเดิมนะคะ สีเดิมยางปีใหม่นะคะ ราคาถูกด้วยนะคะ ถูกกว่าป้ายแดงถึงครึ่งเลยนะลูกค้าเบรกไมล์น้อยอีกต่างหากนะคะ บอกเลยว่าคุ้มๆกันเลยทีเดียว ลูกค้าท่านใดที่สนใจเป็น Camry นะคะ ติดต่อเข้ามาหาใบบัวได้เลย เดี๋ยวใบบัวพาชมกันต่อในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลัง บอกเลยนะ Camry เนี่ยทุกรุ่นของเขาเนี่ยห้องเก็บสัมภาระจะค่อนข้างกว้างขวางนะคะ ในตระกูลของ Toyota เนี่ย Camry จะห้องเก็บสัมภาระจะกว้างขวางมาก สามารถเก็บสัมภาระได้อย่างเพียงพอพื้นที่ใช้สอยเขาเยอะลูกค้า บอกเลยถุงก๊อฟก็เก็บได้กระเป๋าเดินทาง 3-4 ใบก็เก็บได้นะลูกค้าบอกเลยว่าตอบโจทย์สำหรับลูกค้าเนี่ยที่แบบว่าใช้งานขนของเยอะหรือว่า มีสัมภาระเยอะๆเนี่ยสามารถเก็บได้เลยนะ เป็นรถเก๋งซีดานนะคะระดับผู้บริหารเกรดพรีเมียมอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้งานนะ มาดูกันนะคะ ในส่วนของพรมปูพื้นนะคะ ไม่มีฉีกขาดนะคะ ลูกค้าไม่มีในส่วนของรอยเลอะเทอะเปื้อนนะคะ ลูกค้าเรามีการเก็บให้อีกครั้งหนึ่งหลังจากส่งมอบเนาะ ให้ดูกันต่อในส่วนของจุดเมคอาร์คนะคะ จุดเมคอาร์คนะคะ อยู่ครบเลยนะคะ ให้ดูกันชัดๆแบบนี้นะ เรียงกันสวยๆเลยนะคะ ให้ดูกันใกล้ๆกรณีคือแบบว่าเป็นการันตีได้เลยว่าเทือกที่เราเนี่ยเป็นโครงสร้างเดิมๆไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างนะคะ ให้ดูกันชัดๆแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าซื้อรถที่เราไปไม่มีในส่วนของย้อมแมวหรืออะไรอย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าบางท่านเนี่ยอาจจะกลัวในส่วนของซื้อรถมือสองเนี่ยอาจจะแบบไม่มั่นใจว่าเอ๊ะรถเนี่ยย้อมแมวมาหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยให้ดูได้เลยนะฝากระโปรงก็เดิมๆทั้งคัน ทั้งคันเลยนะคะฝากระโปรงเดิมๆเลยให้ดูใกล้ๆแบบนี้ตัวซีลนะคะ ยังนิ่มอยู่เลยกดลงไปเห็นรอยเล็บขึ้นแบบนี้นะน็อตเดิมๆทั้งคันจริงๆ ดูนะคะ โครงสร้างจุดเมคอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้นะไอบัวให้ดูกันชัดๆเลยทั้งสองข้าง นะคะ ในส่วนของตัวยางก็ไม่มีเสื่อมสภาพนะยางขอบประตูนะคะ บอกเลยไม่มีฉีกขาดอย่างแน่นอนนะลูกค้านะท่านใดสนใจบอกเลยว่าโครงสร้างเดิมขนาดนี้นะพลาดไม่ได้เลยทีเดียว ในส่วนของกระจกด้านหลังเนี่ยกระจกด้านหลังเขาก็ติดระบบไล่มีระบบไล่ฝ้าแล้วก็พร้อมกับไฟเบรกดวงที่3นะคะ กระจกบานแท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าที่เราได้เดิมๆทั้งคันเลยทีเดียวนะ ก่อนนะคะสำหรับภายในรถของ TOYOTA CAMRY 2.4G นะคะคันนี้ปี 2017 นะ ภายในของเขานะคะ บอกเลยว่าถูกดีไซน์มานะคะ เหมือนจากต่างจากรุ่นเดิมยังไงก็คือเบาะจะได้เป็นสีน้ำตาลแล้วนะ เบาะจะได้เป็นสีน้ำตาลเป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็ด้านแผงประตูฝั่งคนขับเนี่ยเขาก็จะถูก ควบคุมมาในส่วนของระบบ central lock นะคะ แล้วก็ปุ่มเปิดกระจกทั้งเปิดปิดกระจกทั้ง 4 บานเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยจะเป็นออโต้หมดแล้วทั้ง 4 บานเนาะปุ่มปรับกระจกนะคะ เป็นไฟฟ้าด้วยนะคะอ่ะแล้วก็คันนี้นะคะบอกเลยว่าได้เป็นแอร์แบ็ก4จุดนะคะ ลูกค้าขาเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ปรับได้ 4 ทิศทางเลยนะคะ บอกเลยว่า รถคันนี้นะคะ ตอบโจทย์สำหรับลูกค้านะที่ชื่นชอบรถระบบไฟฟ้านะคะอ่ะในส่วนตัวมานะคะคันนี้ก็จะได้เป็นในส่วนของเบรกมือเป็นไฟฟ้าแล้วนะคะคันนี้เป็นปุ่มเตือนเวลาแบบ ทางรถผู้ขับขี่ไปท้องถนนนะพวกผู้ร่วมทางนะเขาแล่งแซงขึ้นมาเราก็จะมีในส่วนของ สัญลักษณ์ขึ้นเตือนตรงกระจกนะคะว่า การชนจากมุมอับประมาณนี้ค่ะลูกค้าแบบทิศทางการที่เราแบบมองไม่เห็นมองไม่ทันเขาก็จะแจ้งเตือนให้กับเราเนาะระบบการลื่นไถลปุ่มเปิดปิดกระจกนะคะ อัตโนมัติระบบไฟฟ้า Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้ค่ะ ในส่วนของคอนโทรลด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำนะ เป็นสีดำลวดลายตัดดีไซน์ด้วยลายไม้แบบนี้นะคะอ่ะลายไม้นะคะทางฝั่งคนขับก็จะฝั่งคนนั่งก็จะเป็นเหมือนกันนะ แอร์แบ็กคู่หน้าแอร์แบ็กคู่หลังนะคะอ่ะอันนี้บอกเลยว่า แอร์แบ็ก4จุดเลยอ่ะพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยแท้เดิมเลยเป็นพวงมาลัยหนังนะคะ หุ้มหนังสามก้านแบบนี้แล้วจะดีไซน์ในส่วนของลายไม้สีน้ำตาลแบบนี้สวยๆพวงมาลัยเป็น multifunction เรียบร้อยแล้วนะคะ ควบคุมในส่วนของโหมดนะคะ push start นะคะ ในส่วนของ cruise control ขออภัยค่ะ cruise control นะคันนี้นะบอกเลยว่าครบๆกันเลยทีเดียวนะคะ เราไม่ต้องแบบว่าไป โฟกัสตรงDVD เครื่องเล่นอะไรต่างๆนะคะ บอกเลยว่าเราโฟกัสที่พวงมาลัยได้เลย แล้วก็วิสัยทัศน์ในการมองเนี่ยก็คือจะปลอดภัยตลอดเส้นทางนะคะ บอกเลยนะคะว่าคันนี้นะเลขไมล์น้อย 60,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ อันนี้นะคะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับวิทยุนะคะ เล่นได้ทั้งCD DVD FM AUX ช่องเสียบ USB นะคะ เล่นได้หมดเลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เขาก็ให้มาอย่างครบครันกันเลยทีเดียว ในส่วนของแอร์นะคะ ได้เป็นออโต้ด้วยนะคะ ได้แอร์ประมาณ7คนเรียกอะไรอุณหภูมิพัดลมเนี่ยได้ถึง7 7 7เขาเรียกอะไร7 speed เลยเย็นฉ่ำนะคะทั้งรถเลยค่ะ แล้วก็ให้ในส่วนของ ตัว USB นะคะ ให้ในส่วนของที่ชาร์จแบตมาด้วยนะคะ เอาเลดอะไรมาให้มาครบหมดเลย อันนี้จะเป็นปุ่มในส่วนของม่านนะคะ ม่านนิรภัยด้านข้างหลังนะ ในส่วนของเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้นะ เป็นแบบว่าถุงหุ้มนะคะถุงเป็นเกียร์แบบว่าถุงหุ้มแบบนี้แล้วนะ แล้วก็ตรงระบบเกียร์เนี่ยเขาจะเป็นในส่วนของไฟ LED นะคะ จะแจ้งเตือนบอกสถานะของเรานะคะคันนี้บอกเลยว่าดีไซน์มาค่อนข้างสวยงามนะเป็นลายไม้หมดเลยนะตรงกลางเนี่ยลายไม้สีน้ำตาลแบบนี้นะมีในส่วนของที่วางแก้วน้ำให้ด้วย2ใบนะคะลูกค้ามี wireless charge ด้วยนะคะบอกเลยว่าโทรศัพท์ที่รองรับเนี่ย wireless charge เนี่ยสะดวกสบายเลยนะคะลูกค้า ต่อมานะคะในส่วนของที่พิงแขนวางแขนนะคะก็จะมีในส่วนของ ช่องใส่สัมภาระนะคะได้อีกด้วยนะคะพื้นที่ใช้สอยของเขาค่อนข้างคุ้มค่ามากเลยนะสำหรับ Camry คันนี้นะ เบาะดีไซน์เป็นหนังสีน้ำตาลนะคะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเบาะไม่มียุบตัวไม่มีฉีกขาดนะคะรอยเลอะเทอะเปื้อนเรามีการสปาให้นะ ในส่วนของเพดานหลังคานะคะบอกเลยว่าค่อนข้างสะอาดนะคะใหม่มากนะคะลูกค้าบอกเลย ภายในกว้างขวางนะคะน่าใช้งานมากนะคะสำหรับ TOYOTA CAMRY คันนี้นะ เดี๋ยวเราพาชมในส่วนของห้องเก็บ ห้องโดยสารด้านหลังกันนะคะว่าดูในส่วนของรอบคันภายในรถเนี่ยเขาจะกว้างขวางแค่ไหนกันเชียวเดี๋ยวพาไปชมกัน อันนี้อย่างที่ไปบอกนะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะให้ดูกันอย่างนี้นะคะ อันนี้ได้พรมมาด้วยนะพรมกระดุมนะสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้เลยนะให้มาทั้งข้างหน้าและข้างหลังเลยนะลูกค้านะเดี๋ยวให้ชม ไปดูพาชมนะคะ สำหรับ ข้างหลังนะคะเขาก็จะแบบว่าดีไซน์สวยหรูเหมือนกันนะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลแล้วก็ เบาะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลแบบนี้แล้วก็มีส่วนของพรมปูพื้นนะคะได้เป็นพรมกระดุมนะคะบอกเลยว่าการดูแลรักษานะคะบอกเลยว่าง่ายสุดๆเบาะหนังเนี่ยก็ดูแลง่ายนะคะรักษาง่ายเบาะไม่มีฉีกขาดไม่ยุบตัวด้วยนะคันนี้เรามีในส่วนของสปาให้แล้วนะคะลูกค้าค่ะ ด้านหลังจะมีส่วนของช่องแอร์แบบนี้นะคะอีก2จุดบอกเลยว่ารถเนี่ยจะ เย็นฉ่ำทั้งคันเลยนะคะบอกเลยระหว่างการเดินทางเราจะต้องแบบนั่งสบายรู้สึกแบบว่าอยากนั่งอยู่บนรถคันนี้จังเลยไม่อยากลงไปไหนแล้วเพราะว่านั่งสบายเบาะกว้างภายในกว้างขวางยืดขาได้สุดนั่ง3-4ท่านก็ไม่รู้สึกว่าอึดอัดเลยทีเดียวนะคะลูกค้า พยายามพูดให้ลูกค้าเห็นภาพนะว่ามันนั่งสบายจริงๆสำหรับเจ้า TOYOTA CAMRY นะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถเนี่ยไว้ใช้งานเนี่ยบอกเลยว่า Camry ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ตอบโจทย์นะ ในส่วนของ ที่พิงศีรษะนะคะให้มาครบๆก็เลย3จุดนะถึง3จุดแล้วก็ส่วนของที่พิงแขนแบบที่วางแขนตรงข้างหลังนะคะก็สามารถพับเก็บได้แล้วก็มีส่วนของที่วางแก้วน้ำอีก2ใบนะคะโอ้โหบอกเลยว่าคันนี้ค่อนข้างอำนวยสะดวกความสะดวกสบายนะคะ ข้างในนะคะเก็บสัมภาระได้อีกนะคะลูกค้าบอกเลยว่าพื้นที่การใช้สอยของเขาที่ของ Camry เนี่ย เยอะนะคะลูกค้าบอกเลยว่าเยอะมากๆเลยนะคะ สามารถติดตั้งคาร์ซีทได้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีบุตรหลานนะคะสามารถติดตั้งคาร์ซีทได้ถึง2จุดเลยบอกเลยว่าช่วยในการ safety สำหรับบุตรหลานนะคะที่เดินทางระยะทางไกลใกล้ไกลก็แล้วแต่ค่ะลูกค้าบอกเลยเรา safety ตัวเองไว้ก่อนเนาะเพื่อความปลอดภัยนะคะลูกค้า มีส่วนของม่านกันแดดให้ด้วยนะคะด้านข้างของ Camry เขาจะเป็นรถระดับผู้บริหารอะหรูหรามากลูกค้าบอกเลยว่าน่าใช้งานสุดๆไปเลยทีเดียว ไฟนะคะไฟในเก๋งนะด้านหลังก็มีด้านหน้าก็มีใช้งานได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของซอกประตูนะดูน็อตนะคะไม่มีขยับนะคะไม่มีพ่นสีด้วยไว้ให้การศึกษาแบบนี้เลยค่ะลูกค้าคะเชื่อมั่นได้เลยว่าที่เราเนี่ยไม่มีการ ชนหนักถึงโครงสร้างไม่มีการ ทำสีนะคะถอดทำสีแต่อย่างใดอาจจะมีเก็บรายละเอียดเล็กน้อยๆเท่านั้นเองได้โดดของที่สครับเพจมาด้วยนะกันรอยแบบนี้นะบอกเลยว่าคุ้มค่าสุดๆนะลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะใบบัวแนะนำเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหานะคะห้ามพลาดค่ะติดต่อเข้ามาหาใบบัวได้เลยที่เบอร์ 0902469680 นะคะเบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะลูกค้าขาถ้าเข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อนเนาะ สำหรับห้องเครื่องยนต์ของ TOYOTA CAMRY 2.0 นะคะ 20G ปี 2017 เดี๋ยวมาเปิดห้องเครื่องยนต์ให้ดูกันเลยสำหรับภายในของเขานะคะคันนี้บอกเลยว่า ฝากระโปรงก็ได้เป็นแบบโช้คแบบว่าเปิดง่ายมากเลยนะเดี๋ยวเปิดให้ดู เป็นแบบโช้คค้ำแบบนี้นะบอกเลยว่ารู้เป็นเหมือนเป็นเครื่องทุ่นแรงได้เลยอะแบบว่าไม่ต้องแบบยกหนักแบบว่ายกไม่ไหวอะไรเงี้ยสำหรับผู้หญิงนะ เรามีในส่วนของโช้คให้เป็นเครื่องทุ่นแรงให้เลยนะแบบนี้สะดวกสบายนะคะ ก็อย่างที่เราบอกไปเมื่อต้นคลิปเนาะจะได้เป็นเครื่องยนต์ VVTi W นะคะลูกค้าขาเป็นเครื่องยนต์ใหม่นะคะใหม่ขึ้นมาจากเครื่องยนต์ VVTi นะคะปกตินะคะอันนี้ก็คือเครื่องยนต์ของเขาเป็นเครื่องยนต์ที่แบบประหยัดน้ำมันด้วยนะคะแล้วก็ให้ในส่วนของ ระบบการเผาไหม้หมดจดนะคะลูกค้าขาบอกเลยว่าเครื่องของเขาเนี่ยคือตอบโจทย์เลยเครื่องยนต์ใหม่รุ่นนี้นะในส่วนของเบ้าโช้คนะคะเบ้าโช้คเป็น เบ้าโช้คเดิมๆจุดเมคอาร์คเรียงครบสวยๆแบบนี้ทุกจุดนะ ให้ดูเลยนะคะไล่มาถึงข้างหน้าเลยคานหน้าตรงดิ่งไม่มีคดงอนะคะฝาเครื่องไม่มีถอดไม่มีการชนหนักถึงหม้อน้ำถึงเครื่องยนต์นะคะไม่มีเลยแบตเตอรี่นะคะได้แบตเตอรี่ใหม่ด้วยนะคะลูกค้าขามีการตรวจเช็คให้นะคะก่อนส่งมอบทุกครั้งเราจะมีการตรวจเช็คให้จุดเมคอาร์คเมคสีอยู่ครบนะคะให้ดูตรงเบ้าโช้คอีกครั้งหนึ่ง จุดเมคสีอยู่ครบตามหัวน็อตนะคะบอกเลยว่าเครื่องเราไม่มีการถอดไม่มีการชนอย่างแน่นอนถ้ารถที่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาแล้วเนี่ยเขาจะต้องมีการถอดรถแล้วก็เพื่อ เขาเรียกอะไรเหมือนซ่อมเคมอะลูกค้าแบบนั้นอะแต่เนี้ยของเราไม่มีเลยให้ดูนะคะจุดเมคสีสวยๆแบบนี้เลยนะอยู่เรียงสวยๆแบบนี้เลยเป็นจุดแต้มสีจากโรงงานที่ว่าเขามีการ QC ให้นะคะก่อนที่ทางผู้ผลิตเนี่ยเขาจะนำมาตั้งขายตามท้องตลาดนะคะอันเนี้ยเรามีการ QC ให้แบบนี้เลยนะคะแต่ของเรายังอยู่ครบทุกจุดการันตีได้เลยว่าที่เราไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างแน่นอนดูจุดเมคอาร์ตนะคะตามโครงสร้างทุกจุดยังอยู่ครบ ตัวซีลนะคะตัวเห็นตัวซีลตรงนี้ไหมคะเป็นซีลเดิมๆจากโรงงานนะคะยังอยู่กันเลยบอกเลยว่าไม่มีการตัดแต่งตัวถังอย่างแน่นอนสายพานนะคะดูแลให้นะคะถึงดูเปลี่ยนถึงดูเช็คให้นะคะน้ำมันเครื่องดูแลให้ของเหลวทั้งหมดเราดูแลให้หมดเลยให้ดูกันชัดแบบนี้เลยนะคะหมายเลขรหัสโค้ดอะไรยังอยู่กันทุกจุด เครื่องหมายมอก จากโรงงานก็ยังอยู่ให้เห็นกันชัดๆนะคะลูกค้าบอกเลยคันนี้นะคะลูกค้าได้โครงสร้างเดิมหมายเลขเครื่องอะไรนะคะโค้ดจากตัวใต้โรงงานอยู่ครบทุกจุดแบบนี้ให้ดูเลยนะคะใบบัวจะพยายามไม่เห็นทุกจุดนะเพราะว่าลูกค้าในกรณีอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยไม่สะดวกเข้ามาชมรถคันจริงนะจะได้เห็นกันเลยชัดๆว่าตรงไหนนะคะเป็นแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะคะตัวฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมๆนะให้ดูกันชัดๆเลยนะคะน็อตไม่มีขยับไม่มีถอดนะไม่มีทำสีอย่างแน่นอนนะคะลูกค้าให้ดูกันใกล้ๆเลยเนี่ยให้ดูกันแบบนี้เลยนะ ตัวซีลนะคะยังอ่อนอยู่เลยแบบว่าคือไม่แข็งนะถ้าเกิดรถที่แบบตัวซีลทำมาแล้วเนี่ยจะไม่จิกลงไปเนี่ยมันจะไม่เห็นรอยเล็บอย่างแน่นอนนะคะ แต่คันนี้บอกเลยว่าซีลเดิมๆอยู่สติกเกอร์คำเตือนอะไรจากโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ ลูกค้าจุดแม็กอาร์แม็กซี่กลมดิ่งนะจุดแม็กเรียงกันสวยๆรูแม็กกลมกลิกเลยกลมทุกจุดเลยนะคะบอกเลยว่าตอบโจทย์กับลูกค้านะคะ ที่มองหารถนะคะไว้ใช้งานตัวฝาตัวปั๊มนะคะโตโยต้าก็ยังอยู่เลยนะคะคมๆชัดให้ลูกค้าได้เห็นแบบนี้นะคะ บอกเลยลูกค้าท่านใดสนใจรอช้าไม่ได้ค่ะคันนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถ TOYOTA CAMRY 2.0G ปี 2017 นะคะ รีบติดต่อเข้ามาหาใบบัวได้เลยที่เบอร์ในคลิปนี้นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เป็นเบอร์ 0902469680 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เข้ามาพูดคุยรายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามได้เลย ลูกค้านะคะเครดิตดีฟรีดาวน์ด้วย ออกได้จริงทุกอาชีพนะคะ เพียงมีรายได้และอาชีพที่ชัดเจนนะคะ สามารถตรวจสอบได้นะคะ กรณีต่างจังหวัดนะคะ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงที่ เพียงแค่ลูกค้าเตรียมเอกสารนะคะไว้ให้ใบบัวครบถ้วนไฟแนนซ์เราวิ่งไปเลย ลูกค้านั่งรอนอนรออยู่ที่บ้านได้เลยนะคะ ไม่ต้องเดินทางมานะคะ แล้วถ้าผลอนุมัติออกแล้วไม่สะดวกเข้ามารับรถนะคะ เรามีบริการนะคะ ส่งรถสไลด์ถึงที่บ้านเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ บอกเลยว่ารถปลอดภัยห่วงแน่นอน ลูกค้านั่งรถนั่งรอนอนรอได้เลยไม่ต้องเดินทางมารับเองนะคะค่ะ แล้วก็จากนี้นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าเครดิตดีฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 นะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าสุดๆออกรถที่เรานะคะออกรถที่ใบบัวเนี่ยแถมฟรีในส่วนของฟรีค่าบริการฉุกเฉินให้อีก 1 ปีนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ สนใจรถมือสองนะรถยนต์มือสองคัดเกรดสวยๆแบบนี้นะคะ ต้องไม่พลาดติดต่อมาหาใบบัวได้เลย อยากเข้ามาชมรถคันจริง ก็เข้ามาได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก1นะคะ กรุงเทพมีนบุรีตรงนี้นี่เองนะคะ มาไม่ถูกนะคะ ทักไลน์เข้ามาหาใบบัวก่อนเดี๋ยวส่ง location ให้เลยกินกลางเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาชมรถของใบบัวแล้วถูกใจคันนี้นะคะ ราคาป้ายแดงอยู่ละ1,399,000 บาทเลย แต่ถ้ามาซื้อรถกับใบบัวนะ ได้รถสภาพป้ายแดงไปนะ แต่ราคาตั้งขายอยู่แค่769,000 บาทเท่านั้นเอง อ่ะเลขไมล์60,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า ได้รถใหม่ป้ายแดงไปเลยนะคะ <laughs> อันนี้ต้องเปรียบเปรยนะอันนี้เปรียบเปรยเฉยนะ ได้รถใหม่เหมือนสภาพคือป้ายแดงเลยทีเดียวนะคะ ถ้าส่งป้ายแดงก็คือเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงเลย อ่ะ ยังไงติดต่อเข้ามา ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ เพื่อรับชมการแจ้งเตือนรีวิวในครั้งต่อไปของใบบัวนะ แล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของใบบัวด้วยสำหรับลูกค้าใหม่ที่เข้ามาชม ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ค่ะ ฝากช่องของใบบัวไว้ด้วยนะคะ ช่องรถยนต์มือสองคัดเกรดกับเซลใบบัวนะคะ วันนี้ใบบัวต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ